เรื่องทำวัดเช้าทำวัดเย็นนี่มันไม่มีประเพณีในขังรรรร้งพุทธการใ่ะเรามาตั้งกันขึ้นในประเทศนี่ที่พุทธศาสนาเข้ามาถึงแต่ว่าการกระทำบางอย่างซึ่งรวมอยู่ในการทำวัดสวดมนต์นี่มันมีบางอย่างมีขังรร้งพุทธการนั่น มันคือการสาธยายธรรม <c oughs> ถ้าเธอมีปัญญาฉลาดสังเกตจะพบว่าที่เรียกว่าทำวัดเชา้าทำวัดเย็นเนี่ยที่จะทำกำลังจะทำเนี่ยทำวัดเย็นเนี่ยในการทำวัดเย็นนั่นยัอย่างแรกที่สุดนะมันก็มีการสาธยายให้ธรรมะ ที่เป็นหลักปฏิบัตินิสสาธยายรายละเอียดของพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณซึ่งก็กล่าวได้ว่าหรือเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ต้องรู้และต้องปฏิบัติด,ด้วยเหมือนกันนี่เพื่อไม่ให้มันลืมเราก็สาธยายการสาธยายนั้นนะไม่ใช่ไม่มีประโยชน์ มีประโยชน์คือไม่ลืมไงไม่ลืมทีนี้มันยังมีดีกว่านั้นด้ซึ่งอาจจะไม่เคยได้ยินก็ได้อันก็เรียกว่าทางแห่งวิมุตติวิมุตตายตนะทางที่จะติดต่อกับวิมุตติเพราะเมื่อภิกษุฟังธรรมฟังธรรมอยู่ก็ดีเมื่อบุคคลเมื่อบุคคลฟังธรรมอยู่ก็ดี แสดงธรรมอยู่ก็ดีสาธยายธรรมอยู่ก็ดีคิดนึกธรรมอยู่ก็ดีเจริญภาวนาอยู่ก็ดีห้าอย่างนี้มันเป็นทางแห่งวิมุตติข้อแรกเมื่อภิกษุฟังธรรมเข้าใจธรรมซึมทราบในธรรมเกิดปราโมทยเกิดปีติเกิดสุขเกิดสมาธิตามลำดับ เกิดสมาธิแล้วก็เกิดยถาภูตญยานทัศนะเห็นธรรมธรรมที่เป็นจริงนั้นก็เกิดนิพพิทาวิราคะและวิมุตติภิกษุเป็นผู้ฟังธรรมบุคคลฟังธรรมจิตไปตามแนวนั้นทีนี้เมื่อบุคคลแสดงธรรมให้ผู้อื่นฟังอยู่ไม่ใช่ฟังธรรมนะแต่เป็นผู้แสดงตัวเองนี่ แสดงไปคิดนึกไปใกล้ควรไปแสดงไปอย่างลึกซึ้งนะั่นแหละมันถึงจุดที่ว่าเข้าใจธรรมที่แสดงพอใจมีปรามโอดมีปีติมีความสุขมีสมาธิขึ้นมาโดยความพอใจนะแล้วก็มียถาภูตยานทัศน์นะเห็นธรรมที่เป็นจริงเพราะจิตเป็นสมาธิแล้ว เเกิดนิพพิธาเบือนนายราคะายกำหนัดหรือจิตก็หลุดพ้นจากสิ่งที่ยึดถือนี่อย่างที่สองเป็นผู้สแสดงธรรมอย่างที่สามสาธยายธรรมเมื่อเขาธรรมะมาสาธยายอยู่ซึมซาบในธรรมะนั่นโดยเฉพาะ เกิดความปีติปราโมทนะก็เป็นสุขชนิดที่จะทำให้เกิดจิตเป็นสมาธิเป็นสมาธิันก็มียายาเห็นตามที่เป็นจริงคือยถาภูตยานัศสนะนันเกิดความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดเลยหลุดพ้นีเมื่อสาธยายธรรมอยู่แท้ๆก็เป็นโอกาสที่บุคคลมีจิตชนิดนั้น มีแจ่มแจ้งในธรรมมีปราโมทมีปีติมีสุขมีสมาธิแล้วก็มียถาภูตยานัทสนะมีนิพพิธามีวิราคะแล้วก็มีวิมุตส่วนคิดธรรมะทำวิปัฒนาภาวนานั้นจะไม่พูดถึงและเพราะมันมยังไม่เกี่ยวกันทีนี้เรา่เราฟังธรรมก็ดีเราแสดงธรรม เองก็ดีเราสาธยายทำอยู่ก็ดี <c oughs> สามอย่างนี้เป็นเป็นเหตุให้เกิดโอกาสสำหรับจิตใจที่จะรวมกันเป็นสมาธิ <c oughs> เห็นธรรมตามที่เป็นจริงแล้วก็วิมุตได้ทีนี้ในการทำวัดเช้าวัดเย็นนี่มันมีสาธยาย ก็ถือว่าบทสวดของเราเนะี่ยมันเป็นบทสาธยายก็จะต้องทำให้เป็นการสาธยายที่ดีด้วยจิตที่สํารวมดีมคือนั่งให้ดีสารวมจิตให้ดีตั้งสติให้ดีแล้วก็สาธยายด้วยความรู้สึกที่สมบูรณ์ก็เป็นการสาธยายที่ดี ปะเเมาะมันซึมทราบในบทสาธยายนั้นข้าใจในธรรมแล้ก็พอใจแล้วก็ปราโมทบันเทิงก็ปีติแล้วก็ปัดสัทธิกือจิตสงบลงไปแล้วก็เป็นความสุขมก็เกิดสมาธิเกิดยะท้าภูตยาลัศนณะ นั้จึงคือว่าแม้ในโอกาสแห่งการทําวัดเช้าเย็นนี่มันก็มีการซาธยายทำรวมอยู่ด้วยในซาธยายนั่นก็เป็นทางแห่งมิมุติทางหนึ่งในห้าทางนั่นค่อยทําให้ดีที่สุดมันจะเพิ่มความสว่างสวายแจ่มแจ้งเพิ่มขึ้นในขณะที่ทําวัดสาธยายบททําวัดหรือบทมนบทมนพิเศษบทอะไรก็ตาม นี่มันก็ได้เพิ่มขึ้นไปอีกแหละและจิตมันก็เป็นสมาธิเป็นสติอยู่ในบทที่สวดนั้นแล้วเพราะไม่ต้องกลัวเรื่องกิเลสไม่ต้องกลัวจะเกิดความคิดประเภทบุคคลตัวตนเราเขาอะไรขออาจิตผูกพันลงไปที่บทที่สวดสาธยายนี่เป็นประการที่หนึ่งที่เรียกว่าธรรมวัตสวดมนต์มันมีความหมายอย่างนี้ ที่ประการที่สองจะเรียกว่าเป็นทำสมาธิน้อยๆในระดับน้อยเป็นสมาธิระดับน้อยกันเป็นหมู่ๆก็ได้ทั้งหมู่เลยเพราะว่าคนที่จะสวดออกไปอย่างถูกต้องมันต้องมีสมาธินันต้องมีจิตเป็นสมาธิหรือสมาธิในสิ่งที่สวดในเสียงที่สวดในเสียงที่ได้ยิน จิตก็ไม่ฟุ่งสั้นนี้ไปอื่นถ้าเราทำได้ในเรื่องนี้ก็คือการปฏิบัติที่ฝึกจิตให้แน่วแน่อยู่กับสิ่งที่สวดเธอนั่งสวดปากเธอว่าแต่ใจไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อย่างนี้ไม่ไม่มีสมาธิขพราจิตอยู่กับบทที่สวดจนตลอดสิ อย่าให้เป็นว่าในระหว่างที่สวดอยู่นั่นแหละจิตนี้ไปเที่ยวที่นน่นจิตนี้ไปเที่ยวที่นี่ปากมันว่าได้เพราะมันเคยชินนะอย่างนี้ไม่มีสมาธิแล้วไอ้ปากที่ว่านั่นต้องว่าด้วยจิตที่เป็นสมาธิอยู่ในบทที่ว่าตั้งแต่ต้นจนจบอย่าให้เป็นว่าปากมันก็ว่าอยู่ว่าตามความเคยชินก็ถูกต้องแต่จิตไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ใหสังเกตดูวยดี ถ้าใครมันอยู่ในลักษณะอย่างนี้ก็ให้รู้เถอะว่ายังไม่พอยังไม่ถูกต้องจัดการกันเสียใหม่กลับปรุงตัวเองเสียใหม่ให้เป็นว่าตั้งแต่ลงมือทําวัดจนจบทําวัดนี่จิตไม่เคยหนีไปไหนอยู่แต่กับบทที่สวดนี้เท่านั้น <c oughs> นี่เขาเรียกว่าทําสมาธินะในในตัวนะเป็นสมาธิอัตโนมัติ ในเรื่องสมาธิเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยมันเป็นเรื่องขึ้นหนึ่งก็ไปแล้วศีลสมาธิปัญญาข้าขอให้ได้ผลชัดเจนลงไปว่าเมื่อทําวัดสวดมนนี้ก็เป็นการทําสมาธิชนิดหนึ่งรวมอยู่ด้วยทํากันเป็นหมูเลยทั้งหมูเลยลต่างวนต่างก็กําหนดแต่สิ่งที่สวดเสียงที่สวด ไม่ฟุ้งซ่านไปไหนก็เป็นสมาธิได้เหมือนกันไม่จะเป็นสมาธิน้อยๆมันก็เป็นอะไรเป็นปัจจัยที่จะทำให้ได้สมาธิที่มากขึ้นไปสูงขึ้นไปยิ่งขึ้นไปได้นั่นจงตั้งคิดให้ได้ทั้งแต่ลงมือสวดจนกว่าจะสวดเสร็จจงเป็นสมาธิอยู่ในเสียงที่สวดนั้นตลอดเวลา จะให้จิตนี้ไปเที่ยวสิ่ที่อื่นตั้งหลายสิบแห่งกว่าจะสวดธรรมวัดจบปากสวดว่าไปได้ตลอดแต่จิตนี้ไปเที่ยวที่อื่นเสียหลายสิบครั้งอย่างนี้ล่มละลายไม่ได้อานิสงส์ส่วนที่เรียกว่าสมาธิสตนี่เป็นเรื่องที่สองที่เรื่องที่สามขอให้เราสวดธรรมวัดเนี่ยเป็นพุทธ,ธานุสติ เพราะว่าเมื่อเรารู้คำแปลต้องบทที่สวดทราบในพระคุณของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริงอย่างต้องแคล่วอยู่แล้วเอาเพราะปากของเราว่าพระคุณอนั้นออกไปว่าอารหังก็ดีอมาตมพุโทโธก็ดีวิชาจะสัมปันโนก็ดีสุขโตก็ดีโลกวิทูก็ดีขอให้รู้สึกในคุณของพระพุทธเจ้าอย่างนั้นจริงๆ มีพระคุณของพระพุทธเจ้ามาอาบรสอยู่ที่จิตใจของเราเมื่อเราว่าออกไปคำใดคำหนึง่งและเมื่อเราว่าบทของพระธรรมก็ขอให้ความหมายแห่งพระธรรมบทนั้นมาอาบรสอยู่ที่จิตใจของเราก็ได้หรือว่าเรามีความหนักแน่นแน่นแฟน้นย่ำลงไปในเรื่อง ของพระธรรมบทนั้นยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกทีที่เราสวดบ,บทพระธรรมคุณอย่างนี้ก็ได้หรือว่าเราสวดบ,บทของพระสงฆ์ก็ให้รู้จักคุณของพระสงฆ์คือมนุษย์ธรรมดาที่สามารถเปลี่ยนเป็นอริยบุคคลได้ และมีคุณสมบัติเป็นพระโซดาสกิทาคาอนาคาทันได้เพื่อว่าจะได้รู้สึกว่าแม่เราก็เหมือนกันไม่ไม่อยู่นอกวิสัยไม่ไม่เหลือวิสัยที่เราจะเป็นเช่นนั้นได้ถ้าเราสวดบทสังคคณเพราะฉะนั้นจิตใจของเราก็จะแจ่มแจ้งชัดเจนในพระพุทธคุณธรรมคุณสังคคุณยิ่งขึ้น หรือว่าถ้า,ถ,าถ้าทำได้มากกว่านั้นพระคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็จะมาอาบย้อมจิตใจของเราให้เยือกเย็นนี่จึงเป็นเหมือนกับว่าเราเข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทุกเวลาที่เราทำวัดเช้าเย็นนี่ก็เยอะแยะไปหมดแล้วมันจะสูงสุด ทั้งคุณค่าที่เราได้ประพฤติปฏิบัติเราสวดมนต์ทำวัดที่บ้านไม่สะดวกแล้วทำไม่ได้ดีเมื่อเราโอกาสลีกออกมาบำเป็นชีวิตอย่างนี้เราต้องทำได้ดีดังนั้นเราอย่าได้ละโอกาสอันนี้เสียจงพยายามควบคุมสติสัมัญญะตัง้งจิตทำให้ มีการทำวัวดตรวจมุนที่ดีที่สุดเต็มร้อยเปอร์เซนต์เลยเหมือนกับว่าเราพบพระพุทธเจ้าทั้งเช้าทั้งเย็นอาบรด้วยพระคุณของพระพุทธเจ้าทั้งเช้าทั้งเย็นและได้ทำสมาธิในเสียงของพระธรรมในคุณของพระธรรมของพระสงฆ์ทั้งเช้าทั้งเย็น และเราก็ได้สาธยายท่องจำบทพระธรรมต่างๆที่ควรจะสาธยายท่านขอให้ทำได้อย่างใดอย่างหนึ่งในสามอย่างนี้ในสามอย่างนี้ที่ว่ามาแล้วคือเป็นการสาธยายที่เป็นโอกาสกีจิตใจสงบรงงับและได้มีโอกาสทำสมาธิในเสียงที่สวดในธรรมะที่นึกระลึกนึกถึง นี่สองในสามก็ให้ได้อาบรถโดยพระคุณของพระพุะทธธรรมประสงค์ในเมื่อเราสวดบทพระพุทธคุณถ้าเราสวดธรรมะบทอื่น,นๆก็ขอให้ความหมายธรรมะนั้นจเจริญขึ้นในใจของเราฝังแน่นลงไปในใ,นใจของเรายิ่งขึง้นไปนี่เพียงแต่ทรรวัดรเช้าเย็นที่ทำกันจริงจังถูกต้องนี่ก็มีประโยชน์มหาศาลอย่างนี้แล้ว ขอให้เธอพยายามทำวัดข้าวเย็นในลักษณะอย่างนี้ด้วยไปจนกว่าจะหมดโอกาสคือจะลาส,สึกขาลาส,สิกมันจะถ้าทำแล้วก็ขอให้ทำร้อยเปอร์เซ็นต์ดีที่สุดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมันจะเปลี่ยนจิตใจของเธอ เป็นอย่างคนละคนเละแล้วมันจะให้ผลตอบแทนแก่เธอคือมีความสุขด้วยมีความรู้ยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยสามารถบังคับตัวเองเหมือนกับที่บังคับตลอดเวลานี่ไปตลอดชีวิตเลยสามารถควบคุมจิตใจบังคับสติบังคับพีเลสบังคับอะไรต่างๆได้ยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดชีวิตเลย เพียงเข่านี้ก็เป็นประโยชน์มหาศาลที่เราจะได้รับจากพระพุทธศาสนาหรือที่จะได้รับจากความเป็นพุทธบริษัทของเราเราเป็นพุทธบริษัททั้งที่เราควรจะได้รับประโยชน์อันนี้เรานับถือพุทธศาสนาเป็นพุทธมามะกะก็ให้ได้รับประโยชน์อันนี้ มาจ่สุดแต่ว่าเป็นมนุษย์ไม่เสียทีที่เกิดมาเป็นมนุษย์ก็ต้องได้เป็นมนุษย์ที่ดีคือควบคุมความทุกข์ได้อย่าให้ความทุกข์มาเกิดกับเราให้จิตใจของเรามันอยู่สูงเหนือความทุกข์มันก็สมชื่อว่าเป็นมนุษย์คือผู้ที่มันมีจิตใจสูงยูดเหนือความทุกข์ไม่ต้องมาน,นัง่งเป็นทุกข์ร้องไห้ ยินดียินร่ายหัวเราะร้องไห้สลับกันไปเหมือนกับคนบ้าไอ้นั่นมันต้องตัดออกไปอาการแห่งคนบ้าเดี๋ยวยินดีเดี๋ยวยินร่ายเดี๋ยวหัวเราะเดี๋ยวร้องไห้เนี่ยมันไม่ใช่อาการแห่งมนุษย์อที่มีจิตใจสูงคือมนุษย์ไม่ได้มนุษย์เป็นอย่างนั้นไม่ได้ <c oughs> นั่นเป็นคนธรรมดามากเกินไปเอาละเป็นนั้นว่าเมื่อเธอ บวชเข้ามาเนี่ยมาทานวัดปฏิบัติอยู่อย really ่างนี้กคอยมันเป็นการประพฤติปฏิบัติทุกวินาทีทุกอิริยาบถทุกทางตาตาหูจะมูกลิ้นกายใจพอถึงเวลาที่จะทำวัดสวดมนต์ก็เธอก็ทำให้ได้ผลอย่างที่ว่ามาสามประการนั้นเวลาที่จะเดินศึกษาก็ให้ได้รับประโยชน์ คุ้มค่ากันเวลาพักผ่อนมันก็พักผ่อนด้วยจิตที่สงบไม่มีนิวนรณ์รบกวนแม้ <c oughs> แต่จะกินอาหารจะอาบน้ําจะถ่ายจาระปัตราวะจะทําอะไรก็เต็มอยู่ด้วยสติสัมปชัญญะเต็มอยู่ด้วยสติสัมปชัญญะอย่าให้เกิดช่องว่างโง่ว่าเป็นตัวกูของกูอย่างนั้นอย่างนี้ กินอร่อยบ้างกินไม่อร่อยบ้างอาบน้าสบายบ้างอาบน้ำไม่สบายบ้างแม้แต่จะถ่ายจจราประสาว่าก็เกิดอารมณ์ร้ายอารมณ์ชุนเคียวดังนั้นอย่างนี้ไม่ได้อย่างใจก็แล้วแต่เธอเป็นเรื่องผิดทั้งนั้นถ้ามันปกติอยู่ได้เยือกเย็นอยู่ได้จิตปกติอยู่ได้แล้วก็ถูกแล้วนั้นเมื่อถึงเวลาที่จะทําอะไรในระหว่างนี้จงทําให้ดีที่สุด เวลาที่จะทําวัดช้าวัดเย็นก็ดีเวลาที่จะฟังบรรยายก็ดีเวลาที่จะไปทํากิจส่วนตัวก็ดีแม้จะต้องไปทํางานต่ำตำถ้าจําเป็นจะต้องทําจะไปช่วยเก็บกวาดล้างทุนะ่งก็ต้องมีจิตใจที่เยือกเย็นเต็มอยู่ด้วยสติสมัชัญญาไม่ไม่ยินดียินร้ายเหมือนที่เคยมีแต่การก่อนนี่เราตั้งใจจะพูดในวันนี้ก็เพียง เฉพาะเรื่องจะทำวัดสวดมนต์อย่างไรจึงจะเป็นการปฏิบัติธรรมะที่สมบูรณ์คอยตั้งใจทำอย่างนั้นนั่งให้ถูกต้องคือให้มันสะดวกให้มันมั่นคงสำหรับที่จะมีจิตใจมั่นคงสำหรับที่จะดำรงสติเฉพาะหน้าแล้วก็ ทำวัดหรือสวดมนต์หรือถ้าจะยักไปเป็นผู้ฟังไม่สวดก็ยังได้เราจะไม่สวดเองเราจะนิ่งฟังโดยจิตเป็นสมาธิแน,แน่ๆอย่างที่ว่ามาแล้วนั้นมันก็ได้เหมือนกันถ้าจะสวดก็ได้จะสวดก็จะไม่สวดก็อย่าพุ่งซ่านอย่าใจลอยให้มีสมาธิแน่ๆอยู่ในเสียงที่ได้ยินเป็นการสวด รู้ความหมายแห่งถอยคำนั้นแล้วก็ซึมซาบใจของเราเพราะเป็นเรื่องของพระคุณของพระพุทธเจ้าของพระธรรมและของพระสงฆ์บางทีหยุดฟังเขาสวดมันก็ได้ผลลึกซึ้งกว่าก็ได้แต่สวดเองก็ได้ถ้ามีสติสัมปชัญญะมันก็ไม่เสียหายอะไรมันก็สวดก็ได้ทำจิตกำหนดในการสวดเป็นสมาธิก็ได้ อ่าซึมเราบในข้อความที่สวดนั่นคล่องกันไปก็ได้แต่ในวันแรกๆคงจะทํำยากหน่อยพ็ทําไปหลายๆวันแล้วมันก็ทําได้พร่อมๆกันไปในหลายความหมายอย่างนี้เป็นการสาธยายความจำกอได้เป็นการทำสมาธิก็ได้เป็นการดื่มดำอยู่ในรถของพระพุทธธรรมกะสงก็ได้ก็ให้มีการทำวัดสดวดมนต์เช้าเย็น ที่เป็นประโยชน์สูงสุดอย่างนี้จนกว่าจะถึงวันลาสิกขาะสิ่งที่ตั้งใจจะพูดวันนี้เวลานี้ก็มีเรื่องเดียวคือว่าให้ทำวัดเช้าทำวัดเย็นนี้ให้ดีให้รับประโยชน์เต็มที่อันละวปยุติการบรรยายแล้ว